เป็นอะไรสนธยา
ประยง
เสด็จแม่ใจเย็นพะยะค่ะ
เขาดูถูกแท้ๆ
ดูมันสิขอร้อง
กลับก็ได้ว่าเพื่อน
อย่าว่าเพื่อนเราฉันเลยพะยะค่ะ
ไป
ก็กระหม่อมไปแน่
อย่ามามองหน้ากูนะ
เครียดว่ะ ง่วงนอนด้วย
เขา ด่าถากทาง เหมือนถากถุย
สนธยาอย่าไปจับมันอย่าไปจับมันเสนียดติดมือ
เขาด่า ทางถากเหมือนขากถุย
ทำไม
ด่าผมเสียยุ่ย ย่อยยับ
สนธยา
ประยงยอมแพ้ แล้วก็แปรสภาพ ฟังแล้วสดับ สับประดล ว่าเหมือนหมูหมา
เป็นอะไร
ข้า มองไม่
เสียใจอะไรมากมาย
ด่าว่า ปราศัย ไล่ส่ง
ใช่ไปสิ
ไม่กล้าจะร้องหน้าท้องพระโรง ไม่กล้า ประสงค์สับสน ไม่กล้าประสงค์สับสน
สนธยา
ไม่กล้าจะหือ เอามืออุดหูเห็นทีคงจะอยู่ ไม่ทน
เสด็จแม่ ประโยงเราขอโทษ ประโยง
สนธยา สนธยา
ไม่ต้องมาใกล้ พระองค์ยิ่งใกล้แล้วก็หม่อม เข้ากับหม่อมยิ่งเจ็บในใจพระเจ้าข้า
สัญชาติไทย ใจพาน
เสด็จแม่หยุดเถอะพะยะค่ะเสด็จแม่
เอ๊ะสนธยา
เสด็จแม่หยุดเถอะพะยะ
เป็นอะไรเนี่ย สัญชาติไทยไอ้ใจ พานมองมี แสกนานไม่น่าดู ออกไปให้ไกล จากลูกกู
ก็กระหม่อมไปแน่
มึงจงฟังกระทู้ ท่วมท้น มึงมันแค่กา อย่ามาเข้าใกล้ กูไม่อยาก เอาไพ่ ปะปน ไป
เสด็จแม่พอเถอะพะยะค่ะ
ชุดแม่ขาดหมดแล้วเนี่ยลูก
ไม ไม่เท่าไร
ยื
ก็กระหม่อมไม่อยู่นานหรอกพระเจ้าค่ะ
นตัวชา แม่ดาเป็นชุด
เสียใจอะไรมากมายเนี่ย
เรานี้ก็สุด ปราศัย แม่ช่างใจดำ ทำได้ สนธยาใจหายหลายหน เขาเป็นแค่เพื่อน แค่เตือนก็พอ แม่ยา ตัดพอพูดผ่าน
อย่าสอนแม่
ยืนน้ำตาคอ แสนทรมานซึมเซ่อสงสารสับสน แม่ยารีบด่วน ไม่ควรจะด่าควรใครถึงค่า ของคน
สนธยา อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ
ยกมือลา น้ำตาเพื่อนไหล
มึงกราบใคร เอาของมึงกองไว้ตรงนั้นกูไม่รับไป
เสด็จแม่พอเถอะพะยะค่ะ
มึงไปสักที ก่อนที่มึงกูจะฆ่ามึง
ยกมือขึ้นลา น้ำตาก็ไหล ต้องขอ ลาไกลเพื่อนก่อน แม่ด่าเสียยับคงไม่กลับย้อน ยังมาคิดขอดคอนคิดคน
ทำไม
ชีวิตบัดซบขอหลบซุ่ม ให้ไกลจากชุม ฝูงชน
ไป
ก็กระหม่อมลาก่อนก็กระหม่อมลาก่อน
ประโยค ประโยค
ไป มึงจะไปตายที่ไหนมึงก็ไป หยุดเดี๋ยวนี้สนธยาหยุดร้องไห้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนมึงไปแล้ว เพื่อนมึงกลับวัดไปแล้ว บิดขี้เกียจเหรอ เพื่อนมึงกลับวัดไปแล้ว เพื่อนมึงกลับวัดไปแล้วไปออกไปจะไปมึงจะไปไหนก็ไป
ฮะ อะไรนะ
กูไล่มึง ออกไปจากพระตำหนักกูเดี๋ยวนี้ไป
ฮะ อะไรนะ
กูบอกว่าให้ออกจากพระตำหนักกูไป ไป
เฮียน้ำเต็มหูกูเลยเนี่ย อ๋อ องค์หญิง
เออ
กากระหม่อมอะ เข้าห้องน้ำมาแล้วเมื่อกี้เนี้ย ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
กูบอกให้ออกไปจากพระตำหนักกู กูไล่พวกมึงไป
คือว่ากระหม่อมกินแล้วกินแล้วขี้อ่ะเอ้ย กินแล้วข้าวอ่ะข้าวกินไปแล้ว
อ๋อแม่ หูมันไม่ค่อยจะดี หูมันไม่ค่อยจะดีต้องใช้ท่าทางแม่ต้องใช้ท่าทางไล่ กูพูดมึงไม่รู้เรื่อง มึงดูท่าทางกูนะ ไปไปไป
เฮ้ย เพื่อน
อะไร
องค์หญิง
ทำไม
เขาไล่แล้วใช่ไหมวะเขาทำอย่างเงี้ย
ไล่ใช่ไหม
เออ
กูไม่อยู่ก็ได้
เออ
บ้านเนี้ยเมืองเนี้ย
เออ
กูกลับวัดกูก็ได้ จำไว้นะโอรส มึงพากูมา แต่มึงไม่พากูกลับ
มึงว่าไปเลย
กูกลับก็ได้
มึงไปทันที
ลา ลา ลาแล้วคุณแม่เจ้าขา ลาแล้วคุณแม่เจ้าขาถ้าขืนกลับมาจะให้กลับขาฉีก
เออ ไอ้ เฮ้ย
ฉีก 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 ฉีก
ไป
ฉีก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  ไป
แค่นี้หมอก็ไม่รับเย็บแล้วมึงกลับวัดเถอะไอชิปฉีกอยู่นั่นแหละ
ประยง
ไปแล้ว
ประยง
ไม่อยู่ก็ได้
ประยงรอเราก่อนประยง
ไปเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะสนธยา จะทำอะไร
เสด็จแม่ ทำไมเสด็จแม่ทำอย่างนี้นะพี่ยะค่ะ
แม่ทำอะไร
เสด็จแม่ไล่เปื้อนเก่าจนทำไม
แม่ทำอะไร โถ เพื่อนต่ำๆแบบนั้น ลูกยังจะไปคบกับมันอีกเหรอ เพื่อนดีๆมีตั้งมากมายยศถาบรรดาศักดิ์มีตั้งมากมายเดี๋ยวแม่จะหาให้ หยุดร้องไห้ซะเถิดสนธยาเอาอย่างนี้ดีกว่า หยุดร้องไห้ทำหน้าหล่อๆนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะพาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อไปกับแม่นะลูกนะ
ในเมื่อเสด็จแม่ต้องการ เก้าจึงก็ทำตามเสด็จแม่ เสด็จแม่
แม่รักลูกมากเลยจ้ะ
ประยง
ไปลูก
เราลาก่อนประยง
ไปลูก
ประยง
มีความสุขจังเลยเนอะ
ดูสิ
ทำไม
ดอกไม้อะสวยมากเลยอะแก
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแกเพราะดอกไม้ก็ต้องสวยว่าแกอยู่แล้วล่ะเพื่อน
แต่ยังว่านะ
ทำไม
ฉันก็ต้องสวยฟะดอกไม้อยู่แล้ว
ดอกไม้จันทร์น่ะเหรอ
โดยเฉพาะน้องสาวเราดวงใจ
ทำไม
สวยที่สุดแถวนี้ไม่มีใครเทียบได้เลยดวงใจน้องสาวพี่เนี่ย จริงไหมเธอ
ไม่ถาม ชมกันเองอะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอกเราเป็นคนสวยอะ
ก็มันมีความสุข happy
นี่ก็สวย นี่ก็สวย
เดินโลดเลี้ยวเที่ยวชม
ละครพิเศษเหรอ
เดิ
นดมบุพาชาติ
อะไรอ่ะ
งามนักหนา
ดอกนู้นน่ะเหรอ
ดารดาษงามสุด
ชอบดอกเนี้ย
พุทธา ลายอย่างมี อบอวนชวนกลิ่น
อะไรอะแก
ดอกโน่นน่ะ
สุมา
สีเหลืองเหรอ
ลีอบอวนชวนกลิ่น สุมาลี
อากาศดีเนาะ
กลิ่นหอ มตลบอบสวนสี ดอกมาลีชื่นอุรา พวงพยอ
ไหนอะ
ม หอมหยดย้อย
อ๋อ
ดอกน้อยๆห้อยระยา
ถูก
เด็ดกิ่งออม คอมหลังคาหอมกลิ่นกันนิกาดูช่างหน้าเด็ดดม
สีสวยทั้งนั้นเลยอะ
นอนนะดอก
โอ้ยเห็นแล้ว
มณฑา ฟ้า กิ่ง
สวยจุงบอย
ลมพัดชอบพลิงส่งกลิ่นระงม นุ่นดอกกาลง
ฮะ
กับดอกลันทม
อ๋อเขาเรียกว่าดอกลั่นทอม
มายดึงดอมดมจึงดีสมเจ้า เอ๋ย
ดอกว้ายตายแล้วโอ้ยคุณพระ
ช่วย นี่
อะไรกันเนี่ย ว้ายตายแล้วตัวอะไรเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกนาย
เออ
เป็นใครเนี่ย
เขินว่ะเฮ้ยเขินน่ะ
กล้าดียังไง เข้าไม่ได้เขตห่วงห้าม
เออ
ใช่
คุยไปเลย
น่าเกลียดที่สุดเลย
เขินน่ะ
เป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วจะคุยแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ยเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ๊ย
สวัสดีค่ะ อ๋อ
เป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ยมาสวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ย
ทีนี่มาแปลกๆ
เหรอ
สวัสดีครับไอ้ประยง
สวัสดีค่ะ โอ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องรับไปเยอะขนาดนั้น
ตั้งสติ
เหรอ ตกใจหมดเลย
มึงตั้งสติแล้วมึงคุยดีๆไปคุยเลยไปคุย
ใจคอหายหมดเลย
จ้ะ
ตั้งสติดีๆประยง คุณผู้หญิงครับ นางฟ้านางสวรรค์ มีชื่อว่าอะไรล่ะครับ
ฉันจะเป็นจะต้องบอกเธอด้วยเหรอ เธอเป็นใครแปลกหน้าเข้ามาในสถานที่เนี้ย คนอย่างฉันน่ะ ไม่เคยบอกชื่อใครง่าย
ใช่
ไม่บอกก็ไม่เป็นไร
ๆจริง
เห็นสวยๆอย่างเงี้ย พูดจาจัดจ้านน่ารัก
ไม่ชมมึง
ประยงชอบถ้าไม่บอกชื่อประยงก็ไม่เป็นไรผมเองมีชื่อว่าประยงครับ
มึงอยากรู้ไหม
ขอ อภัย
ใครถาม
เธอชื่ออะไรบอกที
แน่
ไม่รู้จัก มักจี ดูสิถามชื่อทำไม
ฉันไม่รู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
ชื่ออะไรจ๊ะ ไม่บอกหรอก
ถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
ชั่วใจช่างดำนักหนา
ไม่บอกหรอก
ขอ
ไม่ต้องมายุ่ง
โทษที่ฉันมีธุระจะทำ
บอกผมหน่อยสักคำแค่ถามชื่อตอบมา
ฉันไม่รู้ เอ๊ะดูสิอยากท่า
โทษคนสวย ผู้หญิงไหมเนี่ย
บ้าบ้า
ผู้หญิงค่ะ
พูดจาไม่เพราะเลยโอ้ โอ้ละนะเออน้องเอ๋ย
กูจะเต้นอย่ามายุ่งกู
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
เอาแม่มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลง
แล้วเธอมาเบ่งกับฉันทำไม ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ที่ไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ยิ่งกว่าเสืออีก ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกชื่อเธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉันนะ
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เกเรนะจ๊ะรู้ไหม
พูดช่วยคุยโม้
ชื่ออะไร
ฉันชื่อว่าดวงใจ ออกไป
ไม่ออก
ฉันบอกให้ออกไป
ไม่ออก
ออกไปไม่ออกแล้วหน้าด้าน
ไม่ออก ไม่ออก โอ้โหโอ้โห ตบเหรอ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 ตบตบใช่ไหมตบใช่ไหม
ตบ
ว้าย
เออ
ตายแล้ว
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตบเหรอ
ตกใจมาเลย
ทางไหน
ตบใช่ไหมตบใช่ป่ะมา
ปล่อยฉันนะ
ไป
ดวงใจ กลับมาก่อน ดวงใจ
มึงออกไปนี่นะ
พี่ไม่ออก
มึงออกไปเนี่ย
พี่ไม่ออกไปไม่ออก
มึงจะออกไม่ออก มึงไม่ออกใช่ไหมมึงไม่ออกได้มึงไม่ออกกูไปไอ้ก็ได้
ยังไงก็ไม่ออก
ดวงใจจ๋า
ตามมาทำไม
ก็ตามมาหาดวงใจไง
ปล่อยเลย
ตามมาบอกรัก
บอกให้ปล่อย
ตามมาบอกว่าอยากอยู่ใกล้
บอกให้ปล่อย
และที่สำคัญตามมาฝากหัวใจไว้ที่ดวงใจด้วยจ้ะ
ปล่อย
รับฝากไหมอะ น่านะ ถ้าเราฝากเราจะได้คู่กันเป็นแฟนกัน รักกันไปจนตายไงเล่า
กลัวจะเป็นแค่ลมปากนะสิ ลมปากชายคลายมีดคม หลอกชมแล้วชายก็นายหน้านี้
โอ้ ทูลหัวใช่ตัวของพี่ ยังภักดีคงมันไม่มีวันแน่ นาย
พอ ที่ ยามแรกรักผู้ดีน้องเห็นมากมีผู้ชาย
อย่า กลัวอายรักน้องจนตาย ไม่แนงนายสิ้นเงา
พอ ก่อน นอนคิดสักนิด ทัดพี่ขา
รักแน่ รักแท้การดา เอาสัญญา มาให้
สาบานได้ ไหมเล่า
สาบาน ขวัญจิตเจ้าอย่าได้คิดแปลผัน
ถ้าอย่างนั้นสาบานสาบานหน่อยสิที่กล่าว
ฟัง เถิดหนอจะขอสาบาน
จริงนะ
จะรักน้องให้นานๆชีพเดิมพันให้เจ้า
หากว่าจริงเหมือนคำสาบาน พี่ต้องการน้องยอมดังกล่าว
ขอ จูบนิด
โอ้ย อย่าชิด
อย่าคิดปิดบัง
ไป
จูบปรางสักคราวขออีกข้างหนึ่ง
ไปเลย ดู สิแก้มช้ำเป็นกอง
รักเจ้าพี่เฝ้าหมายปอง อย่ามัวร้องเลยเจ้า
รักจริง เมตตา วิวาดังกล่าว
พี่จะเฝ้า คอยขวัญ พี่รักเธอ ประยงรักดวงใจเจ้า
เห็นไหมล่ะ เรียบร้อย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ แม่อิจฉา
โอ้ยประยง
เห็นไหมล่ะ
เฮ้
แป๊บเดียว
ไอยง
นั่นไง นั่นไงกระโดด
ฮะ
โอ้โห
เข้าจริงๆ
เผลอแป๊บเดียวกระโดดกัดหูก็เลย
เอาแต่
เขาเรียกว่าหอม
หอม
ฮะหอมเหรอ
แก้ม
เอาแต่พอหอมปากหอมคอพอ
มีอะไรจะคุยกันหรือเปล่า
แล้วก็นางเอกเอาตัวดีๆไปหมดเลยแล้วเหลือตัวส้นตีนอะไรไปให้กูเนี่ย
อ่ะ
บ้าเหรอน่าเกลียด
นี่
มึงกับกูเปลี่ยนผัวกันมะ
ไม่ได้หรอกกูดิเห็นไหมกูใส่สีแดงคู่กันกูต้องอยู่ด้วยกัน
อีตาบอดสีสีแดงที่ไหนเล่าสีเหลือง
ฮะ
สีเขียว
เหลืองเหรอ
เออนั่นแหละ
อีชิป
ไหนมึงมีอะไรจะเคลียร์พี่มีอะไรจะเคลียร์กับหนู
เปิดโอกาส
พี่
เดี๋ยวกูขอก่อน
ให้มึงก่อนเลยก็ให้มึงก่อน
พอแล้ว
จับนมกูทำไมล่ะ
อายเขาบ้าง
ไม่ใช่
อย่านะ
จะแตะเฉยๆ
อย่างนี้ก็ได้
กูว่ามึงไม่ตั้งใจจะแตะกูหรอก
พี่อ่ะ มีอะไรจะบอก
เมีย
มีกรมากรหนึ่ง
ฮะอย่าบอกนะ ว่ามาเจอผู้หญิงอย่างกูเนี่ยมึงมาเป็นบทกลเลยเหรอ
ต้องมาเป็นบทกร
โอ้แสดงว่าไม่ซ้ำคนอื่นนะ
คุณรุ่นมีกร
ไม่ซ้ำคนอื่นมีกรพี่เป็นนักแต่งกร
เหรอ จริงปะเนี่ย
ได้แม่ชีก็เพราะกรนี่แหละ
ฟังกรมัน
เดี๋ยวบอกว่ามึงได้กันไม่ชีมาแล้วอะ
ไม่ใช่ได้เจอแม่ชี
อ๋อไหนกรพี่ว่ามาหนูก็อยากฟังเหมือนกันเลยค่ะ
วันนี้ดีใจจะได้เมีย
น่า
หลังจากคอเคลียมาหลายหน ฉันจะมีเมียเป็นตัวตน หญิงอื่นหมื่นคนไม่สนใคร
ในเมื่อพี่มาเป็นกรใช่ไหมล่ะ
อ่ะฮะ
และหนูอ่ะก็เป็นเด็กไวไฟด้วย
จริงดิ
ในเมื่อกรมาก็ต้องตอบกลับไป
แสดงว่าได้กรด้วย
ก็หนูได้กับพระกับพระกรนี่แหละ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกพระเอก
อ๋อพระเอก
เพราะว่ามีผัวเป็นพระเอกอยู่
รูปร่างมึงได้พระเอกด้วยเหรอเนี่ย
เออกูแหละ ไวไฟยังอยากฟังไหม
โอ้โห อยากฟัง
วันนี้ดีใจจะได้ผัว หลังจากเสียตัวต้องหลายหน
แน่
วันนี้หนูจะมีผัวเป็นตัวตน ไม่อยากพูดเลยว่า
ทำไมอะ
ที่ผ่านมากี่คนไม่เคยจำ
โถอีชิป นี่เดี๋ยวก่อน่
พี ตะกิดหนูทำไมอะ
ไม่ได้สะกิด
เหรอโดย
ตีนเนี่ย
เฉพาะนะ
ทำไม
ตากล้อง1 2 3 4ตัวเนี่ยผัวกูหมดเลย
ฮะ
ฮะ
แล้วกูคนที่เท่าไหร่ของมึงเนี่ย
อีนี่ นับไม่ถ้วน
มึงคงไม่เดินอย่างนี้แล้วไงฮะ
ไม่กู save ไม่ดี
แหม
กูคนกว่าจะถึงกูเนี่ยมึงคงไม่ดำแล้วเหรอ
กูดำอยู่แล้ว
ฮะ กูหมายถึงซอกจักรแล้
เออ
นี่เราสองคนน่ะ
ทำไม
ไม่ต้องเกี่ยวกันหรอกที่ไหนที่ไหนโจ๊กกับพระเอกก็ต้องเกี่ยวกัน
เออเราเล่นไป
เออเราเล่นไว
แล้วมึงกับกูคุยกันตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยเนี่ย
อ้าวชื่ออยากรู้ชื่อพี่เหรอ
ก่อนที่หนูจะรู้จักชื่อพี่พี่ต้องรู้จักชื่อหนูก่อนสิตามธรรมเนียมหนูไม่ได้เสนอตัวแต่หนูอยากได้
เขาบอกให้รักนวลสงวนตัว
ถ้ารักนวลสนวนตัวก็ไม่มีผัวสิเพราะรุ่นนี้ต้องรักนวลเสนอตัวค่ะ
แฮ่ แล้วหนูชื่ออะไรพี่อยากจะรู้เหลือเกิน
หนูเป็น ลูกครึ่งนะคะคุณพี่
ลูกครึ่ง
ใช่
ครึ่งอะไรอะ
ไทยสิงคโปร์
ไทยสิงคโปร์ คุณนุกก็ครึ่งผีครึ่งคน
อีนู่นแล้วล่ะ
อ๋อ
กูนึกว่าลอดช่องสิงคโปร์
แต่งตัวเป็นนางตานีเลย
เฮ้
หนูชื่อว่า
อย่ามาว่านะ
อ๋อ
นอสอ
นอสอ
มาเรีย
มาเรีย
ใช่
มีนามสกุลไหมนามสกุล
ก็ต้องมีสิคะ
มีนามสกุลด้วย
นามสกุลก็เป็นของลูกครึ่งเหมือนกันค่ะ
ลูกครึ่งเหรอ
ใช่นามสกุลพ่อ
นามสกุลพ่อ
ใช่ชื่อว่านอสอมาเรียนามสกุลรอเยสค่ะ
ฮะ นี่นามสกุลมึงเหรอเนี่ย
น่าเกลียดเนอะนามสกุลอะไรก็ไม่รู้
พี่มีนามสกุลเหมือนกัน
พี่มีชื่อด้วยเหรอ
พี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งเหมือนกันลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
ครึ่งเขมรครึ่งพม่า
โอ้โหมาซะแตกเราเลย
เออรูปร่างให้ว่ะ
มีผัวไปต่างด้าวกูเนี่ย
ชื่อฟังชื่อพี่นะ
ชื่อว่า
พี่เนี่ยชื่ออาลีดอง
นามสกุล
จ้องจะเยศ ชื่อไง
นี่แหละสมควรแล้วที่ไม่มีเมียเพราะมึงจ้องอย่างเดียว
น่ากลัว
นี่เดี๋ยวก่อนพี่ว่าเราสองคนเนี่ยมานั่งดูไอ้คู่นั้นดีกว่าคอยถ่ายคลิปให้มันเกี้ยวกันมั่ง
ว่า
แต่ได้บ้า
มึง
น่าเกลียดหรอจะมาถ่ายคลิป
กูว่านะถ้าเกิดว่ามึงสองคนได้กันลูกต้องออกมาไปเขียดตะปาดแน่เลยอะ
นี่แหมรูปร่างหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างดารา
เหรอ
เห็นไหมเนี่ยชมพู่เคยดูเปล่าชมพู่อะ
ชมพู่ว่าเหมียวเหรอดับดำ
ชมพู่หรือมาฟิดมึงอะ
อารยา อะไรคะ
เดี๋ยวดูมัน
บ้า
ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแปลกใจ
ทำไมอ่ะ
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มันตอแหล
บ้าเหรอกูเขินเราเป็นผู้หญิงนะเราเขินอายมันก็ต้องมีจริตจะก้ายกันบ้าง
อะไร
เ
สิ
เอาแค่พองาม
อาแค่พองามพอนะจ๊ะหนู
อะค่ะ
เพราะว่าพี่เนี่ยก็จำใจที่จะต้อง
ฮะ
ข่มขืนหนู
ตายแล้วเดี๋ยว
เพราะว่า
มีจำใจด้วย
พี่เนี่ยก็เป็นแบบหนู
ฮะ
พี่ขาไม่เป็นไรหรอกถ้าพี่จำใจงั้นพี่เป็นเมียหนูเดี๋ยวหนูเป็นผัวพี่เอง
แล้วมึงจะลงตัวกันไหมเนี่ย
ไม่ นะหนูทำได้นะ
กูกลัว
ว่าน่าเกลียดเร็ว
เอางี้ดีกว่า
เอายังไงล่ะ
วันนี้เมื่อวานอ่ะพี่ไปใต้มาแล้วพี่
จ้า ไปใต้
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
สมควรกูบอกแล้วเอาแต่พองาม
มึงเป็นอะไรเนี่ยพี่แบบไม่ต้องรัวเลย
บอกไปใต้อ่ะ
และเกี่ยวอะไรมึงต้อง
ก็ใต้มันน่ากลัวมันมีระเบิดอ่ะหนูกลัวโดนระเบิด
อย่างสภาพมึงไม่น่ากลัวระเบิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
นิวเคลียร์ก็เอาไม่อยู่
ป้า
พี่จะพาหนูไปดูมโนรา
จ้า ไปเที่ยวใต้กันเหรอ มโนราเหรอ
ไปไหม
ไปจ้า
ไปไหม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 
อีนี่ไปดูมโนราไม่ใช่ไปดูละครลิง
เฮ้ย
ฮะ
มโนราเขาต้องรำสวยๆมึงรำไหมเนี่ยเดี๋ยวรำให้ดูเดี๋ยวรำให้ดูเดี๋ยวพี่รำให้ดู
มโนราเหรอ จ้าจ้าจ้าอาค่ะ
อันนี้มึงไปลพบุรีแล้วล่ะ
ฮะ
สรุปพอกันกู
พี่ อันนี้สวยแล้วเหรอฮะ นี่เคยดูแต่หนังตะลุง
มโนเอ้ยมโนลามโนเอ้ยมโนราพระสุทนจับคา
โนรายืนเฉ
โนรายืนเฉยด้วยเป็นไง
ย
มโนเอ้ยมโนแลนมโนเอ้ย
กูอยากรำอ่ะ
มโนแลนพระสุทนจับแขน
โนแลนยืนเฉย
มโนเอ้ยมโนรม มโนเอ้ยมโนรมพระสุทนจับนม
โนรมยืนเฉยเฉยไหวเฉยไหวเฉยไหว
อีนี่ชักเริ่มตายด้าน มันเฉยอย่างเดียวเลย
มโนเอ้ยมโนรี มโนเอ้ยมโนรีพระสุทนจับไอ้นี่
มโนรีดีใจจังเลย
ดีใจอะไรของมึงล่ะ
อ้าว
อีควาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มึงก็มีเหมือนกูเนี่ยแหละ
ฮะ
เดี๋ยวดีไม่ดีฟันดาบกับกูอีก อยู่เฉยๆเหรอโห
ก็ดีใจนานๆจะมีคนจับปกติจับเอง
ตลอดละมึงอะ
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988